หอมแก้มหอมแก้ม <laughs> สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ โอ้ยกล้องล่ม <laughs> เบิ่งวิวงามๆอีสานบ่เจ้าก็ขอขอบคุณแบบน้ำใจพี่น้องทุกๆคนน่ะพยายามติดต่อพยายามติดตามอีสานบ่เจ้าตลอดมานะอันนี้อีสานบ่เจ้าก็ขอบคุณหลายๆนะเลยนะครับ <laughs> อันนี้ดีใจอีหลีด้วยอีสานบ่เจ้าก็สิพยายามสรรหาข้อมูลพยายามสรรหาความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรเกี่ยวกับภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมานะเน้นย้ำว่าเป็นภูมิปัญญานะครับโดยการร่วมมือกับอีหล่านี่เนาะแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ ก็จะอยู่ข้างๆนี่แหละค่ะ เป็นกำลังใจให้อีสานบ่เจ้านะคะ
<laughs> เนาะรวมถึงพี่น้องก็ซอยเป็นกำลังใจอีกแรงหนึ่งเพื่อเป็นแรงผลักดันต่อไปเพื่ออีสานบ่เจ้าสิหาสิ่งดีๆมาให้พี่น้องนะครับเนาะหล่าเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
ค่ะ ก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านหรือว่าแฟนเพจทุกท่านนะคะ กลับมาช่องอีสานบ่เจ้าเหมือนเดิมนะคะ
อาจสิเมื่อยแน่ล้าแน่ก็ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพื่อความรู้เพื่อพี่น้องเพื่อวิทยาทานเพื่อสมุนไพรที่พี่น้องเลือกใส่ได้เพื่อประหยัด save กระเป๋าตังค์ตัวเองได้อีสานบ่เจ้าก็สิพยายามนะเมื่อยจังใดก็ทนได้นะครับ
สู้ค่ะ
<laughs> สู้บ่อีหล่ะ
สู้ค่ะ <laughs>
<laughs> เพิ่นสู้อีสานบ่เจ้าก็สิบ่สู้ได้จังใดเนาะ <laughs> นะครับอีหล่าดีใจบ่
ดีใจเป็นที่สุดค่ะ
<laughs> ดีใจครับดีใจนะครับก็ขอให้พี่น้องอยู่กับช่องอีสานบ่เจ้าไปโดนๆเด้อครับเด้อขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
หอมแก้มหอมแก้ม <laughs>